สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เรามาพบกันใน Trading View นะครับ เพื่อ ดูแนวโน้มแล้วก็วิเคราะห์นะครับสถานการณ์ของ SET นะครับ วันนี้เราจะเริ่มต้นที่ดู แนวโน้มของ SET เกี่ยวกับปริมาณหรือ volume นั่นเองนะครับ โดยนะครับ เราเข้ามาเราก็จะเลือก หน้าที่เป็น volume แล้วก็มาเลือกที่ปริมาณนะครับ ตรงปริมาณนี้นะครับ กดคลิกปริมาณขึ้นมาก็จะเรียงลำดับหุ้นที่มีปริมาณเข้ามานะครับ โดยก็ตอนนี้ตัวแรกที่มีก็จะเป็น ที ที บี นะครับ ซึ่งเราก็จะดูแนวโน้มของ ที ที บี ว่า เป็นจังหวะอะไรนะครับ จากตรงนี้ก็จะเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง ไซด์เวย์ขึ้นไปนะครับ แม้ว่า อาร์ เอส ไอ นั้นไซด์เวย์ไปทางด้านข้างนะครับ ยังออกด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็จะบอกได้ว่า ที ที บี นี้จะมีราคาไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำกำไรถัดไปนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าจังหวะของมันก็จะทำกำไร ไซด์เวย์ขึ้นไปนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าราคาปัจจุบันอยู่ที่ ราคา หนึ่งจุดห้าเจ็ด นะครับ แล้วก็มี volume เข้ามาเยอะ เป็นไปตามจังหวะของ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ Sideway ออกด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้น ถามว่าเก็งกำไรได้ใช่ไหม ตัวนี้ก็ถือว่าเก็งกำไรได้สำหรับตัวแรกที่มี volume เข้ามามากสำหรับวันนี้นะครับ แล้ว volume เข้ามา เท่าไหร่สำหรับวันนี้นะครับ ลองอ ดูกันนะครับว่า มีปริมาณเข้ามาถึง เจ็ดสิบสามจุดหนึ่งสอง million นะครับ สำหรับปริมาณเข้ามาในวันนี้ของ ที ที บี นะครับ ถัดมานะครับ จะเป็นตัวที่สองของที่มีปริมาณมากสุดวันนี้ มีปริมาณเข้ามา ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม million นะครับ ก็คือ เอ เอ็ม อาร์ นะครับ ไปดูจังหวะของ เอ เอ็ม อาร์ กันนะครับว่าเป็นจังหวะอย่างไรนะครับ จากจังหวะนี้ท่านก็จะเห็นว่าราคานั้น sideway แล้วก็พุ่งขึ้นไปจาก เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ นั้น sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีตอนนี้ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สี่สิบ สี่สิบเก้า นะครับ ถ้าเกิดราคาพุ่งขึ้นไปยาวมันจะอนุญาตให้ราคาแท่งเทียนสีน้ำเงินไอ้สีเขียวเนี่ยพุ่งยาวขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ราคาดีดกลับขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ถือว่ากำลังทำจังหวะราคาขึ้นมาเยอะนะครับ เราก็ลองลากดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ค ราคาลากขึ้นไปลากขึ้นไปนะครับราคาก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไป แล้วก็จะมีโอกาสทำกำไรได้ในจังหวะถัดไปครับ สลับของ เอ เอ็ม อาร์ นะครับดูจากแนวโน้มก็ อาร์ เอส ไอ ชี้ลงราคาก็เลยย่อตัว sideway ไปทางด้านข้างนิดหนึ่งนะครับถือว่ายังคงมีโอกาสที่จะทำกำไรถัดไปนะครับไปดูตัวต่อมานะครับตัวที่สามนะครับตัวที่สามก็คือ พี เอส พี นะครับ พี เอส พี วันนี้มี volume เข้าไปทั้งสิ้น สี่สิบหกจุดแปดศูนย์ million นะครับก็มี value อยู่ พันหนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดสองหก million นั่นเองนะครับตัวนี้ก็เพิ่ง ไอ พี โอ มาไม่เท่าไหร่นะครับเมื่อไม่นานมานี้ก็ประมาณ สาม เดือนกว่าๆนะครับ จังหวะที่เขา sideway ด้านข้างแบบนี้นะครับบ่งบอกว่ามีโอกาสที่จะราคาพุ่งขึ้นไปตัวนี้มีโอกาสที่จะราคาพุ่งขึ้นไปนะครับเพราะว่าเขา sideway มานานแล้วก็ถ้าเราเริ่มนับจากที่เขาเริ่ม sideway มาเนี่ย จะต้องเป็นระยะเวลาประมาณใกล้ๆสามเดือนนะครับ หรืออาจจะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นการประกาศไตรมาสที่สี่ก็คือ สามสิบ ธันวาคมนี้นะครับก็จะประกาศเพราะฉะนั้น ถ้าตัวนี้มี เอฟ สี่สิบห้า ที่ดีมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปอย่างสูงนะครับเห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ ชี้ sideway up ขึ้นไปนะครับ ชี้ sideway up ขึ้นไปนะครับแล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็ ชี้ sideway ไปที่ขึ้นไปที่ประมาณ เส้น สี่สิบเอ็ด นะครับก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปถือว่าน่าเข้าเก็งกำไรนะครับสำหรับตัว พี เอส ซี ไอ พี เอส พี นะครับเป็นจังหวะ sideway ขึ้นไปนะครับ ดังนั้นท่านทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับคือแนวโน้มนะครับที่เขา sideway ขึ้นไปสำหรับหุ้นที่มี ปริมาณ volume เข้ามานะครับ ตัวที่สี่นะครับของวันนี้ก็คือ ซี ไอ จี นะครับเช้านี้ก็มี volume เข้าไป สามสิบแปดจุดแปดศูนย์ million นะครับราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับราคาล่าสุดของเขานะครับ ซี ไอ จี อ่ะทีนี้ตัวนี้ก็รู้สึกว่ามีการ ขีดเส้น Fibo ตี Fibo เอาไว้นะครับเพื่อเก็งกำไรจังหวะของการเคลื่อนตัวของราคานะครับ มีการตีฟิโบนัชชีเอาไว้ก็อันนี้ก็มีทั้งขาขึ้นอันนี้เป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็มีทั้งจังหวะขาลงจะเป็นจังหวะการเคลื่อนตัวอย่างไรนะครับอันนี้ก็คือตีขาขึ้นขาลงเอาไว้นะครับ อันนี้ก็คือจะต้องลากจากขาบน ลงมา ข้างล่างก็จะได้รู้ว่าจังหวะโอกาสที่เขาจะลงมาล่างต่ำสุดนั้น คือ อาจจะมีราคาที่มาที่ติดลบนะครับอันนี้ก็คือจะต้อง ดีดกลับขึ้นไป นะครับเดี๋ยวขออนุญาตลากขึ้นไปตรงนี้ก่อนเพราะเห็นว่าจังหวะต่ำสุดสูงสุดของเขานั้นมีโอกาสบอกเราอย่างไรนะครับบอกว่ามีแนวโน้มอย่างไรนะครับ อันนี้ก็คือเป็นดูจังหวะสูงสุดราคา น่าจะไปที่ราคา ศูนย์จุด ศูนย์จุดสามสาม นะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ สำหรับตัว ซี ไอ จี ราคาก็จะเป็นแนวโน้มเช่นนี้นะครับ ตัวนี้ต้องเอาจากต่ำสุดลงมาลงมาตรงลงมาตรงข้างล่าง ข้างล่างสุดแล้วก็ ดีดกลับขึ้นไป ที่ตรงของกลางตรงนี้นะครับ ราคาก็คือคือต้องลากขึ้นลากลงจังหวะการเคลื่อนตัวของราคาก็ไม่เท่ากันนะครับ อันนี้เราก็ลองดูนะครับว่าโอกาสที่จะกลับมาที่ราคา ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับ ของ ซี ไอ จี นะครับ ดูเหมือนราคาก็ยังคง sideway แล้วก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้น ในจังหวะถัดไปก็ราคาก็ใกล้ๆสุดก็จะไปที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก ก่อนที่จะไปที่จุดสูงสุดของ ราคาคือ ศูนย์จุดสามสาม สำหรับ ซี ไอ จี แต่ว่าตอนนี้ราคาดูเหมือนว่าจะย่อตัวลงมาตามจังหวะของ อาร์ เอส ไอ นะครับ ลงมาที่ สี่สิบแปด นะครับ ตัวนี้ก็มี คือเราพูดถึงตรงนี้ก็คือเขามี volume เข้าไปในตัวนี้มากมาย นักลงทุนนิยมนะครับ ที่ซื้อตัว ซี ไอ จี นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าโอกาสกำลังมานะครับสำหรับ ซี ไอ จี มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คือ เอ โอ ที นะครับ เอ โอ ที นะครับ ดูจังหวะการเคลื่อนตัวของ indicator ตัวแรกก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี นี้กำลังชี้ขึ้นยืนเหนือเส้น Signal คือเส้นสีแดงนะครับ แล้วก็ Sentiment อยู่ในฝั่งขาซื้อนะครับ Sentiment อยู่ในฝั่งบวกนะครับ ฝั่งบวกนะครับราคาก็กำลังชี้ขึ้นนะครับ แสดงว่า จะค่อยๆทำกำไร sideway ขึ้นไปกับราคา ของตัว เอ โอ ที นะครับ แม้ว่าตอนนี้ราคานั้นย่อตัวเพราะว่า อาร์ เอส ไอ ชี้ชี้ลงนะครับ ตัวนี้ก็แค่เป็นย่อตัวชั่วคราวนะครับ แต่เรายังเห็นว่าเขายังคงทำกำไรได้นะครับ พิจารณาเข้าเก็งกำไรดูนะครับ จังหวะนี้ถ้าเกิดเข้าที่ราคา ปัจจุบันนี้ก็คือราคาอยู่ที่ หกสิบจุดห้าศูนย์ นะครับ ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับสำหรับ เอ โอ ที นะครับ จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะให้เข้ารับแล้วก็ รอต้องทนถือต่อไปให้ราคา sideway ขึ้นไป เพราะ เขามาต่ำสุดที่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วถัดจังหวะถัดไปก็ต้อง sideway ขึ้นไปที่จังหวะสูงสุด ของการเดินทางของกรอบเป็นจังหวะแนวโน้มเช่นนี้นะครับ นี่ก็คือ top five นะครับของ ปริมาณหรือ volume ของวันนี้ที่มีเข้ามามากที่สุด เราก็จับมาให้ดู ห้า ตัวก่อนนะครับ เราก็จะค่อยดูต่อต่อตัวต่อไปของวันต่อไปนะครับ เกี่ยวกับปริมาณ คือถ้าเกิดเราเล่นพวกนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ายังไงซะมันก็คือเป็นตัวนำของตลาด เพราะว่านักลงทุน ให้ความนิยมนะครับ ในการที่ ซื้อขาย volume เหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นยังไงเสร็จเราก็อาจต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับ ยังไงอย่าลืมฝากกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ติดตาม Channel นี้นะครับ มีสาระดีๆ แล้วก็มีแง่คิด แล้วก็เทคนิคที่จะ ใช้ในการวิเคราะห์ที่จะทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนได้อย่างแน่นอนนะครับ ฝากกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามา หรือขอบพระคุณผ่าน Super Thanks นะครับ ก็ท่านก็ลองดำเนินการดูนะครับ ยังไงก็ไว้พบกันในคลิปเด็ดๆถัดไป คลิปนี้สวัสดีครับ